กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งเฮียหมีสล็อตนะครับ วันนี้เรามาลองเปลี่ยนเกมกันอีกแล้ว เรามาเป็น เกม Lucky Lucky Pig นะครับ ของน้องใหม่ เริ่มเลยทุนห้าสิบนะฮะ เริ่มที่ bet หนึ่งก่อน มา เข้าหรือเปล่าวายครับวายแล้ว ไปกันเรื่อยๆนะอื้อหือ วายสวยๆ คูณมันไปสวยๆ ข้อหมูข้อหมูหมุนฟรีแล้ว ไปครับ หมุนฟรีเข้าเร็วมากเลย ไปครับ โห คูณสอง นอนนอ วันนี้กินอิ่มหรือเปล่าวันนี้กินอิ่มหรือเปล่า ไปครับ ไปแล้ว ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ หมุนฟรีครั้งสุดท้าย คูณสี่เบาๆ ไปครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไป กินน้อยต่อยหนักนะครับผม เข้าหรือเปล่าโลเกเตอร์ เข้าไหม น่าเสียดาย มาอีกเปล่ามาอีกเปล่าโลเกเตอร์ เอ๊ ไม่ได้ทั้งนั้น โลเกเตอร์เข้าเปล่า น่าจะวาย มาไหมมาไหมมาไหม เอ้ย น่าจะลุ้นเว้ย ลุ้นอีกแล้ว ลุ้นอีกแล้ว มันน่าเศร้าจริงๆ ไม่เป็นไร ยังได้วายอยู่ ไปต่อครับ จังหวะนี้ มามา เอาให้เฮียหน่อย ไปครับรางวัลก้อนโตโอ้โห หกสิบหกบาท มาบอกก่อนมาบอกก่อน เพิ่มเบรกแล้วกัน สัก เบ็ดสอง ไป ไปครับ สิบหมุน มาไหมมาไหมเพิ่มเบ็ดแล้วมาเป้า ขอให้หน่อยขอให้หน่อย วายครับ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า ไปอีกสิบหมุน <coughs> อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ไปอีกสิบหมุน ใครที่เล่นอยู่ก็ ติดตามกิจกรรมกันได้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไปฮะ ไปครับไป ไปอีกสิบหมุน เออ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้โห ทีนี้สุดยอด อืม แบบนี้อีก เออ เข้าไหม scatter แล้วก็เข้าไหม เฮ้ย อย่างนั้นก็ได้วาย มาเบ้า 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 เอ้ย ไม่ได้ อืม หน้าคิว โอ้โห มาฮะ มาฮะ ใครอยากให้เฮียเล่นเกม เกมอะไรก็เม้นกันได้นะคะใต้คลิป ไปต่อครับ ที่สิบหมุน นะครับ ไปครับนาจี นาคิวครับ อืมคูณสองไปดิ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกกับ เกมนี้นะครับสำหรับเฮีย เฮียค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ ไปอีกสิบหมุน ใครอยากให้เฮียเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาเลยได้เลยนะครับ scatter มาแล้วครับ อืมหมุนฟรี ไปอีกไปอีก อืมสวยๆอ่ะจังหวะเนี้ย โอ้โห สุดยอดจริงๆเฮ้ยเพชรคูณสาม เออคูณสี่ หลอมหลอมอ่ะหลอมหลอม รางวัลก้อนโตมาแล้ว หืม ไปครับไป รางวัลรางวัลรวมเราเก้าสิบห้าบาทเบาๆ นะครับหน้าเคอือหือ ไปครับอือหือเพิ่มเบสสักหน่อยแล้วกัน อือหือยัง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 ไม่หยุด ยังไม่หยุด เพิ่มเบสแล้วกัน ไปครับ สุดยอดจริงๆนิ่งอยู่ นิ่งอยู่นาคิงอืมไอครับ มาไหมมาไหมมาไหม อื้อหือ อยากให้ทองเต็มหน้าจอเลย อื้อหือหน้าคิง ไปครับ ไปครับ ไปสิบหมุน สิบหมุนที่เบ็ดห้านะครับผม เราค่อยๆรวยไปพร้อมกัน เล่นกันอย่างมีสตินะครับ นาเอโอ้โห ระฆังเคาะแล้ว เสียวๆเลยเสียวๆ บายครับบาย อืม มาครับมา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 ให้เฮียหน่อย เฮียอยากไปไกลๆแล้ว เกมนี้ก็แจกจริงนะคะเนี่ย ไปเพิ่ม bet เลยแล้วกันครับ ที่สิบ นะฮะ bet ที่สิบสิบหมุนนะฮะ ไปครับ เรามาที่ทุนห้าสิบนะครับตอนนี้ เข้าหนึ่งแล้วนะครับ scatter มาเปล่า หมุนฟรีไปอีก ไปครับ มา มาไว้มาโห combo นี้สุดๆ ไปต่อครับ มาฮะมา สวยๆอ่ะ วายสวยๆอ่ะ เข้ามาไหมเข้ามาไหมเออ ร้อยสิบเบาๆเบาๆเบาๆโหเพชร ขอหน้าสวยๆหน่อย ขอหน้าสวยๆอีกหน่อย ไปครับมา คูณสี่หลอมๆนายคิวครับ นิ่งจังนิ่งจัง เพิ่ม bet แล้วกัน ไปที่ bet ยี่สิบแล้วกันครับ สิบหมุน ไป มาเป้ามาเป้าเพิ่ม bet แล้วมาเป้าอืมมาสิมาสิมาอีกมาอีก ขอขอหน่อยครับขอหน่อย โอ้โห อย่างสวยอ่ะ scatter จะเข้าเปล่า มาไหม คูณสามหลอมๆอ่ะ ลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว ฟรีอีกแล้ว ฟรีเก่งจริงๆเคาะเคาะเคาะ ไปครับ ยังนิ่ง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  เออ มาอีกมาอีกขอหน่อย ขออีกหน่อยขออีกหน่อยสาม สี่ มาไหม เออ ตรงนี้ มาปา เงินรางวัลรวมสี่ร้อยยี่สิบแล้ว เพิ่มเบ็ดไปเลย สัก ห้าสิบแล้วกันไปครับเดี๋ยวหมุน มาเอครับอืม มะนาวมะนาวเลมอน กระดิ่งกระดิ่ง อือหือสวยๆมาอีกไหมมาไหมมาไหม เออน่าเสียดายจริงๆ มาครับมา หน้าเค แบบนี้ค่อยสวยหน่อย เอาอีกเอาอีกไปอีกสักสิบหมุนนะฮะ เงินก้อนเราจะเข้ามาหรือเปล่า วันนี้เฮียจะได้สักเท่าไหร่เชียว โอ้โห scatter หมุนฟรีหลอมๆ หน้าเอครับหน้าเอ ขอเสียวๆขอเสียวๆ คูณสองเจ็บเจ็บ มาเปล่ามาเปล่า คูณสาม ขอบคุณสีให้เฮียด้วย ขอบคุณสีให้เฮียด้วย คุณสีจะได้หรือเปล่า ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ หมุนฟรีหมุนฟรี มาครับมาเงินเริ่มโตแล้วเงินเริ่มโตแล้วไปต่อครับมาคิงครับ อ่ะคูณสอง เพิ่ม เพิ่มเบ็ดแล้วกัน ที่แปดสิบนะครับไปสิบหมุน มาฮะ อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง อย่านิ่งแบบนี้เออ มาเปล่ามาเปล่าเออหมุนปีกแล้ว มาอีกมาอีกมาอีกมาเรื่อยๆเลยคูณสองครับคูณสอง ให้หน่อยให้หน่อยเออคูณสามแล้วมาดิ เออคูณสี่อะ เอาเข้ามาอีกคูณห้า คูณห้าไหม โอ้ ยัง ยังยังไม่ให้กันอีก มามาได้แล้วโอ้โห สวยๆอ่ะหน้าเคอ่ะ โอ้โหอย่างวันนี้แบบคูณหกไปดิ เออคูณเจ็ด โอ้โห ใครจะไปทนได้ มาเถอะครับมาเถอะ รางวัลก้อนโตห้าพันหลอมๆ ไปครับไป คูณเก้าแล้วอ่ะ ถ้าคูณสิบนี่ โคตรจะรวย รางวัลก้อนโตไปครับสองพัน รวมรวมแปดพันแล้ว นะครับ หมุนฟรีหมุนฟรีอีกแล้ว หมุนฟรีหรือเปล่า คูณสามคูณไปอีกคูณไปอีก สุดยอดเลยหมุนฟรี มา มาอีกมาอีก เชอรี่ น้องเชอรี่หน้าเคหน้าเค มาเถอะมาเถอะ คูณสาม สี่คูณสี่เจ็บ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  มาอีกมาอีกคูณห้า วาย มาครับมา โอ้โหสองพันเก้าหลอมๆเลย เฮ้อ ทำเวทกันดีกว่า สักร้อยแล้วกันครับ ไปครับเจ็บหมุน มาฮะ ไปครับ อือหือ อือหือ คูณสอง คุณเก่งจริง ไปอีกสักสิบหมุน นิ่งมากนิ่งมาก นิ่งมากนิ่งมาก มามาหมูทองของเฮีย มา มาครับมา อือหือคูณสองคูณสอง มาดิ หน้าเจครับหน้าเจ หน้าคิวแล้ว ไปไปอีกสักสิบหมุนไปต่อครับ หน้าเคครับหน้าเค คูณสอง มาหรือเปล่าอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว scatter โอ้ จบละ ลุ้นจนขี้แตก โอเค อย่าลืมนะครับผมเรามีกิจกรรมให้แจกให้เล่นกันตลอดทุกวัน นะครับ เดี๋ยวเฮียจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะส่วนใครที่อยาก ให้เฮียเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันได้ นะครับ อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเท่านั้น หมุนฟรีเข้าหรือเปล่าเออ เข้าเปล่าเข้าเปล่า นิ่งมากนิ่งมาก นิ่งนิ่ง คูณสี่มา มันนิ่งแบบนี้อ่ะ โอ้ย ยังดียังดียังดียังคูณยังคูณ ไม่เข้าสักทีนะฮะลุ้นขี้แตกแล้ว โอ้โหรางวัลก้อนโตหกพันสี่อ่ะหลอมหลอม เฮ้ยวันนี้เราก็กินกันไปเบาๆนะฮะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะ เดี๋ยว หมดอันนี้แล้ว สักหน่อยแล้วก็ไปแล้วนะครับ แล้วก็ขอลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ